ค่อยนะค่อยๆไป โค้งก็หักโค้งเลยเดี๋ยวพอถึงโค้งก็หักโค้ง อยู่ในเลนเรานะอยู่ในเลนเรา ไปค่อยๆเหยียบคันเร่งนิดหน่อยแล้วก็โค้งโค้งให้ตรงเลนเรานะ ให้ท้ายไปเลนเราเออ นี่จะออกถนน เข้าถนนใหญ่แล้วแหละ ไปตรงภูมิขับไปตรงเออเจอข้างๆก็หลบนิดนึงอ่า มองเห็นป่ะมีไฟไฟมันส่องเอ้ยแดดส่องอะ ตรงไปเลย ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะ คันเร่งแทบไม่ต้องเหยียบก็ได้ภูมิ ปล่อยปล่อยไว้เฉย ลองเหยียบเบรกน้อยๆอ่ะลองเหยียบเบรกน้อยๆ เจอรถเออเจอเจออะไรข้างๆก็หลบหลบเขานิดนึง ดูรถหลังดูอะไรด้วยเออ กระจกหลังกระจกหน้าเนี่ยลองดู เจอรถข้างทางก็เบี่ยงออกนิดนึงไม่ให้ชนเขา อ่า นั่นแหละ เนี่ย ค่อยไปแหละ เป็นเสียนแล้ว เก่งนะเดิน ค่อยๆปล่อยไปเนี่ยปล่อยๆขึ้นเนินก็เหยียบนิดนึง เหยียบคันเร่งหน่อยเนี่ย พอเจอรถมาก็ เจอรถหน้าก็ค่อยๆแตะเบรกน้อยๆไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้ภูมิ หักให้ตรงทางเดียวนะได้ไหม ง่ายไหม
เฮ้ย ตีเต่าน่ะ
ฮะ
เต่า
ไหน
เมื่อกี้